สวัสดีครับ คลิปนี้มาตอบคำถามกันนะครับว่าการมาทำงานกับ DropRich Application ต้องมีการสต็อกสินค้า ต้องมีการแพ็คสินค้า ต้องมีการส่งสินค้าหรือไม่ โอ้โห ตอบเลยนะครับว่าที่นี่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ และก็ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งสินค้าทั้งสิ้น เราเข้ามาทำงานให้กับแอปพลิเคชันนี้ด้วยการขยาย User หรือการ get user ใหม่ให้กับแอปพลิเคชัน หรือเปิดโอกาสนะครับให้กับหลายๆคนเนี่ยเข้ามาสร้างรายได้กับแอปพลิเคชัน เราเองจึงมีหน้าที่โปรโมทแอปพลิเคชันโปรโมทแอปพลิเคชันในการสร้างรายได้นะครับ คุณเข้ามาที่นี่นะครับ คุณทำคุณสมบัติเดียว คือการซื้อผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะครับ และคุณก็สามารถที่จะขยายโอกาสสร้างฐานลูกค้าให้กับแอปพลิเคชัน แล้วเขาจะคำนวณคอมมิชชั่นจากสินค้านะฮะ ไม่ได้คำนวณจากค่าอื่นเลยนะ คำนวณจากค่าสินค้าเลยนะครับดังนั้นคุณจะได้รับคอมมิชชั่นแบบโอ้โหแบบคุ้มค่ามากๆเลย ก็เลยตอบไปเลยนะครับว่าไม่สต็อก ไม่แพ็ค ไม่ส่งแน่นอนครับ